สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง KrusoOnLearn นะคะ วันนี้นะคะครูโสจะพาทุกคนไปสร้างเกม อีเมล์แอดเวนเจอร์ นะคะ เป็นเกมในลักษณะของบันไดงูนะคะ ที่ใช้สอนนักเรียนประถมนะคะ ให้รู้จักการใช้อีเมลนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเราจะใช้ Canva AI เป็นผู้ช่วยในการออกแบบตัวอย่างเกมนะคะ เป็นเกม อีเมล์แอดเวนเจอร์ นะคะ ผจญภัยในโลกอีเมลกับครูโสนะคะสำหรับตัวอย่างเกมนะคะ ก็จะอยู่ในเว็บไซต์ krusoonlearn dot in dot th นะคะ ไปทดลองเล่นกันได้เลยนะคะ ลักษณะของเกมนะคะ ก็จะมีกติกาให้เล่นนะคะ คือ หนึ่งนะคะ เป็นผู้เล่นเป็นผู้ทอยลูกเต๋านะคะ แล้วเดินไปตามจำนวนช่อง สอง คือช่องพิเศษนะคะ จะมีคำถามเกี่ยวกับอีเมลนะคะ แล้วก็ให้ผู้เล่นเนี่ยตอบคำถามค่ะ ถ้าตอบถูกขึ้นบันไดนะคะ แล้วก็ไม่โดนงูกัด ถ้าตอบผิดเนี่ยตกงูเสียรอบแล้วก็จะโดนถอยหลังไปหนึ่งช่องนะคะ ใครที่ถึงช่องหนึ่งร้อยก่อนจะเป็นผู้ชนะนะคะ ก็จะมีผู้เล่นหนึ่งคน สองคน สามคน สี่คนนะคะ เมื่อคลิกเข้ามาก็จะมีหน้าลงชื่อผู้เล่นนะคะ เราก็ใส่ผู้เล่นคนที่หนึ่ง ผู้เล่นคนที่สองนะคะ ลงไปนะคะ จากนั้นนะคะ ก็จะไปคลิกที่ปุ่มเริ่มเกมค่ะ ก็จะมีลักษณะนี้นะคะ สามารถขยายได้นะคะ อ่า ตรงนี้ก็จะมีปุ่มกลับหน้าหลักด้วยนะคะ อันนี้เราก็จะทอย มาแล้วนะคะ คนที่สองก็จะทอยนะคะ อ่า ถ้ามาถึงปุ่มช่องพิเศษที่มีซองจดหมายแบบนี้นะคะ ก็จะมีคำถามเกี่ยวกับอีเมลขึ้นนะคะ ข้อใดไม่ใช่ส่วนประกอบของอีเมล เราก็คลิก อ่า ถ้าถูกก็จะถูก แล้วก็คลิกที่ดำเนินการต่อนะคะ แบบนี้ไปเรื่อยๆจนถึงหนึ่งร้อยช่องนะคะ อ่า มีปุ่มกลับสู่หน้าหลักนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะไปสร้างพร้อมก่อน ครูโสใช้ ChatGPT ในการสร้างพร้อมนะคะ เมื่อสร้างเสร็จนะคะ เราก็สามารถที่จะปรับแต่งพร้อมได้อีกนะคะ อันนี้พร้อมนี้นะคะ ซึ่งถ้าท่านไหนไม่อยากสร้างนะคะ ก็สามารถไปใช้พร้อมที่ครูโสแนบไว้นะคะ ด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ จะมีชื่อเกมอะไรนะคะ หน้าเริ่มต้นนะคะ ทำยังไงนะคะ มีหน้าถัดไปนะคะ มีหน้ากระดานเกม มีชุดคำถามนะคะ อันนี้เราสามารถที่จะไปสร้างคำถามมาทั้งหมด สามสิบ ข้อ แล้วก็เอามาใส่ได้เลยนะคะ อ่า อันนี้คือเราจะเห็นข้อสอบก่อน เห็นคำถามก่อน เราจะได้ปรับปรุงข้อสอบนั้นๆได้ในนี้เลยนะคะ แต่ในนี้ อ่า ครูโสจะให้ทาง Canva AI นี้เขาคิดให้เลยนะคะ เป็นข้อสอบทั้งหมด สามสิบ ข้อนะคะ แล้วก็ใช้วิธีการสุ่มมานะคะ สุ่มมาแสดง ก็จะมีหน้าจบเกมค่ะ ก็จะให้เป็นการประกาศชื่อผู้ชนะ พร้อมกับไฟแสงเอฟเฟกต์ด้วยนะคะ แล้วก็มีข้อความให้กำลังใจค่ะ ค่ะสำหรับในโค้ดนี้นะคะ ในระหว่างการสร้างนะคะโสได้เพิ่มนะคะ มีการเพิ่มปุ่มกลับหน้าหลัก แล้วก็ปุ่มเล่นใหม่เข้าไปด้วยนะคะ อ่า ทุกคนก็ทำการ Copy ค่ะ อ่า Copy นะคะ แล้วก็นำไปไว้ที่ Canva ได้เลย เปิด Canva ขึ้นมาค่ะ จากนั้นนะคะ ให้ไปคลิกที่ Canva AI ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็มาคลิกที่เขียนโค้ดให้ฉันหน่อยนะคะ จากนั้นนะคะ ก็ทำการวางพร้อมของเราลงไป อยากปรับแก้ตรงไหนก็จัดการได้เลยนะคะ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คลิกที่ปุ่มส่งเลยค่ะ ทาง Canva นะคะ เขาก็จะทำการสร้างโค้ดให้เรานะคะ ตอนนี้เขียนโค้ดไปแล้ว ห้าสิบ กว่าบรรทัดค่ะ โอ้ง่ายมากค่ะ เราก็ทำหน้าที่นั่งรอค่ะสักครู่นะคะระหว่างที่รอนะคะ เกมนี้นะคะ คุณครูโสเอาไปใช้กับนักเรียนนะคะ นักเรียนสนุกสนานค่ะ อ่า เป็นการสร้างห้องเรียนแบบ Active Learning นะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศในการ อ่า ใช้เกมนะคะ ในชั้นเรียนนะคะ ใช้ในการสรุปบทเรียนก็ได้ค่ะ หรือใช้ในการนำเข้าสู่บทเรียนก็ได้นะคะเด็กๆก็มีความสนุกสนานค่ะเสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับเกม อีเมล์แอดเวนเจอร์ นะคะ อ่า เราก็ทดลองเล่นได้เลยนะคะ อันนี้เราก็จะ อ่า มีผู้เล่นหนึ่งคนสองคน เดี๋ยวเราลองคลิกดูนะคะ ชื่อผู้เล่นนะคะ คนที่หนึ่งนะคะ คนที่สอง อ่ะ ลองคลิกที่ปุ่มเริ่มเกมนะคะ อ่า ก็จะมีปุ่มทอยลูกเต๋า มาแล้วนะคะ ก็ตอบคำถามนะคะ ตอบไม่ถูกนะคะ มีปุ่มกลับหน้าหลักนะคะ ถ้าเกิดว่า เรายังเราทดลองใช้แล้วเนี่ยมันยังไม่โอเคสำหรับเรานะคะ หรือว่าต้องการเพิ่มส่วนไหนลดส่วนไหนให้มาปรับปรุงตรงนี้นะคะ ตามในช่องถามได้ทุกอย่างเลยตรงนี้นะคะ แล้วก็ทำการส่งคำตอบใหม่นะคะ ทาง Canva AI เขาก็จะสร้างให้เราใหม่นะคะ เราก็ทำการปรับปรุงไปเรื่อยๆค่ะ จนได้เวอร์ชั่นที่เราพอใจนะคะสำหรับวิธีการใช้งานนะคะ สามารถที่จะ คลิกนะคะ ในที่นี้คุณครูโสจะทำให้เป็นในลักษณะของเว็บไซต์นะคะ ก็คลิกที่ใช้ในดีไซน์ค่ะ จากนั้นนะคะก็คลิกที่เว็บไซต์นะคะ เราจะสร้างเป็น เว็บไซต์นะคะ จากนั้นนะคะก็ไปที่ปุ่มแชร์ค่ะ แล้วก็คลิกที่เว็บไซต์นะคะ ที่อยู่เว็บไซต์นะคะ เราสามารถคลิกที่ปุ่ม ดินสอนะคะ เพื่อทำการแก้ไขข้อมูลตรงนี้ได้ สมมุติจะแก้เป็น หนึ่ง สอง นะคะ จากนั้นก็คลิกที่คำว่าเผยแพร่เว็บไซต์ได้เลยค่ะ อ่าเรียบร้อยค่ะ ถ้ามีพลุแตกแบบนี้แสดงว่าเราสามารถใช้งานเป็นในลักษณะของเว็บไซต์ได้แล้วนะคะ เราก็ทำการคัดลอกตัวนี้นะคะ เพื่อเอาไปเปิดนะคะ ดูตัวอย่างเว็บไซต์ก็ได้ค่ะ อ่ะมาแล้วค่ะ อ่ะก็สามารถทำการเล่นได้เลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน การใช้ Canva AI เนี่ยช่วยสร้างเกมการเรียนรู้นั้นทั้งง่ายทั้งรวดเร็วแล้วก็เด็กๆสนุกมากๆเลยล่ะค่ะ หากชื่นชอบไอเดียดีๆแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง KrusoOnLearn นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดเทคนิคดีๆในการออกแบบสื่อการสอนแนว Active Learning นะคะ แล้วก็การใช้งาน AI ในชั้นเรียนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ